และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ถวายความเคารพครับ เรียนเชิญท่านประธาน ได้นั่งที่
กระผม สิบเอกนครไทยยวนแหว ปลัดเทศบาลนครพิษณุโลก รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก ได้มาเป็นประธานในพิธี รับพระราชทาน พระบรมราชพระพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี กระผมขอนำเรียนความเป็นมาของโครงการจัดพิมพ์พระบรมฉายาลักษณ์ เฉลิมพระเกียรติดังนี้ เนื่องนโยบายสำคัญประการหนึ่งของ รัฐบาลตลอดมา คือการปกป้อง เชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ดังนั้น ส่วนราชการต่างๆ จึงมีหน้าที่สำคัญอย่างยิ่งยวดในอันที่จะเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ ไว้ด้วยความจงรักภักดีและปกป้องพระบรมเดชานุภาพ กระทรวงมหาดไทยโดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นตระหนักถึงความสำคัญของสถาบันหลักของชาติอันประกอบด้วยชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เกิดของความรัก ความสามัคคี นำพาประเทศชาติให้ผ่านพ้นจากภัยคุกคามทุกรูปแบบประชาชนในทุกมิติ และเป็นรากฐานให้ประเทศชาติมีความมั่นคงสืบเนื่องมาจนปัจจุบันสถานณสถานศึกษาและหน่วยงานราชการต่างๆเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณท่าน นายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกได้เป็นประธานในการประกอบพิธีรับพระราชทานพระบรมราชาพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ธูปเทียนแพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์และถวายความเคารพครับ
พร้อมเพรียงกันณที่นี่ มีความปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมใจกันแสดงความจงรักภักดี ในพิธีรับพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในวันนี้ ใจสมัครสมานกตัญญูตาและเทิดทูนในพระมหากรุณาธิคุณแห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงบำเพ็ญปฏิบัติด้วยน้ำพระราชหฤทัยที่เปี่ยมล้นจึงได้ดำเนินโครงการจัดพิมพ์พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เพื่อมอบให้แก่จังหวัดทุกจังหวัด สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โรงเรียนในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ระดับขั้นพื้นฐาน และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อเชิญไปประดิษฐานณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และสถานศึกษาหน่วยงานราชการต่างๆ เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย เชิญพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปจัดพิมพ์เป็นแผ่นภาพ แปดจุดสองห้า คูณ สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นิ้ว จำนวน หนึ่งแสน แผ่น สำหรับพระราชทาน เพื่อเชิญไปประดิษฐานณสถานศึกษาในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จะได้มีพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยอยู่เสมอ ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนราชเจ้าทุกพระองค์ ตลอดจนพระราชกุศลที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทนิกร สมัครสมานสามัคคีร่มเย็นจงเป็นผลสำฤทธิ์ ขอทรงสถิตเป็นร่มฉัตรปกเกล้าปกกระหม่อมชาวไทย ให้พ้นจากความทุกข์ร้อนและภัยพาน ขับเคลื่อนสยามรัฐ ราชสีมาอาณาจักร ให้ร่มเย็นทั่วทั้งพระราชอาณาเขต และพัฒนาประเทศไปสู่ความรุ่งโรจน์อย่างยั่งยืนตราบนิจนิรันดร์กาลเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
โลภะภูมิบาลผู้ใหญ่เล็กบรมจักริน พระสยามินทร์ พระโยสยิ่งโย บริบาล องค์พระพุทธรักษา เป็นสุขสารขอ บันดาล วางไว้รานิทา บารมีองค์ราชัน ไหลจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ให้ฟ้าต่างสดใสราชินีขวัญปวงชนชาวไทยเทิดไทยยังหัวในถวายใจ สดุดี ไกล พระทรงเป็นร่มโพ มีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเทิดไทยพระผู้มั่นในถวายใจ สดุดี
พิษณุโลก นางศศิธร ปิยพฤกษ์ โรงเรียนเทศบาลสองวัดคูหาสวรรค์ นายสุพจน์ สิริวัฒนธานี โรงเรียนเทศบาลสามวัดท่ามะปราง นายกรกฎ ปันสังกา โรงเรียนเทศบาลสี่ชุมชนวัดธรรมจักร นางธัญมัยจงสวัสดิ์ โรงเรียนเทศบาลห้าวัดพันปี นางพิทยาพรพิทยมงกุลชัย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลนครพิษณุโลก นางสาวจินตนาพ่วงชาวนา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กคนตรงอุทิศ นายประพัฒน์ยิ้มสลวย กราบเรียนเชิญท่านประธานได้ยืนด้านหน้าพระบรมฉายาลักษณ์เพื่อถวายความเคารพอีกครั้งนะครับ ทุกคนโปรดยืนขึ้นครับ ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ถวายความเคารพคำนับ ครับก็พิธีรับ